Welcome to the future of the finals! The pressure's peaking. Every second counts, and these plays are next level.
This is what the finals is all about. Split-second decisions, teamwork under fire, and victory carved in chaos.
Love it! But sometimes the best strategy is to just hit your opponent really, really hard.
นี่เห็นแล้วแบบโอ้คุณว่า
Soul Society
เกี่ยวตัวเสร็จแล้วโอ้เดเอเลี่ยนเนี่ย เล่นลูกโม่ด้วยนะเนี่ยลูกโม่ติดกล้อง <laughs> ยิ่ง curse ก็ไปใหญ่ what the fuck
ฉันยังไม่โหลด ไม่โหลด
เราจะเป็นสุดยอด pro player จะแบกเราได้หรือไม่
แบกตัวเองดีกว่า
อู้ไหล3แล้วก็ไหลอีก 2ไหลเต็มไปหมดเลย
คาดหวังเนี่ย เชื่อมั่นตนเองดีกว่า
Here we go. The Jet Setters,
ถ้าเป็นห้องแคบๆเนี่ยเสร็จแน่
the Powerhouses, and finally, the High Notes.
ถ้าเป็นที่โล่งอะเราเสร็จแน่
The stage is set. It's showtime.
ขอให้ได้สูตร
บางครั้งความปรารถนาก็ไม่มาตามที่เราร้องขอ
In quick cash, it's all about the rush for riches.
มันไม่เคยได้เสมออยู่แล้ว มัน
The team that gathers enough cash first will seal the win.
เอาเป็นมาเต้ กล่าวไว้ มีนะหนึ่งทีมนะหนึ่งทีมนะหนึ่งทีมนะ
Right you are, Scotty. Time to turn up the heat in this thrilling cash quest.
ฉันคนหนึ่งแหละจะไม่วิ่งตัดตึกแบบงั้นเด็ดขาดเลย
Our teams have now
แต่ไม่โดนเว้ย
นั่นไง
formally introduced themselves as we've got our first elimination of the match.
ไม่เสี่ยงดีกว่ามันชอบมีทีมเกิด
That's the finals for you, folks.
ตึกเนี่ย ออกเกมแล้วหนึ่ง
Exactly, and it's why we love this show. Anything can happen.
ไม่โดน
นี่ตัวนึง
เพื่อน
Unlocking Vault 1, the Jet Setters are trying to book a
เพื่อน
ลอง
ticket to fame.
คนหนึ่ง
เอาดิวะ
ยิงโค้งให้มันด้วยนะ
เอาดิวะแก๊ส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  ไฟ
Oh my God.
สวยเถอะ
หนึ่งตัว แล้วเขา
โอ้ยอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ตายไปเลย
เอาได้ตัวนึงเอาหมดเลยเอาโอเคแต่หมดไม่รู้ทีมไหนหมดแต่หมดแน่นอน
Team wipe, and it's a showstopper.
มานี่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 
เอา
อ๋อโอ้โหเธอ
นั่นเพื่อนเหรอโอ้โหทำไมฉันโยนแรงอย่างเลย ไกลขนาดไหนเลยเหรอเนี่ย เอาไว้หมดเลย
เอาตู้ก่อนจะได้ตู้ละ
เอไหมเอไหม
จะเกิดแล้ว
Bolt for cash out A.
ขึ้นเอเลยตอนนี้
เอโดน เอาไว้หมดเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
The powerhouses are re-engaging.
ใช่ไปปิดตัวท้ายพอดีฝั่ง
ไม่รู้มันค่อนข้างนัวแล้วก็
Got the cash box.
หมดเลย
ตู้โอ้ยเยส
ชั้นไหนเนี่ย
Decisive move by the High Notes.
โยนเข้าตู้ด้วยเมื่อกี้
They've initiated the first
สุด
โคตร
cash out.
ยอดเธอ
เวอร์
Now that was a well-aimed throw with a cash box right on the money.
เฮ้ย
Going things up.
bro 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 what the fuck
เอาลงแน่
เอา
ข้างล่างน่าจะหูนละ
คนไฟมีคนไฟไหม้มีคนไฟไหม้น้ำร้อนลวก
เอาลงจริงเอาลงจริงเอาลงจริง
ส้มมาส้มภูมิ เอาได้ตัวนึงเอามันโดนส้มยิงตาย
ถอยไปถอยไปถอยไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซ่อมก่อน
ตู้เราล่วงไปละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีเสียงกูอยู่เธอเหรอ
อยู่ชั้นนี้
โอ้ไฟไหม้เธอมันจะเข้ามันจะเข้า
มันออกไปแล้วหนึ่งตัว
เฮฟวี่มันเกือบตายเมื่อกี้
Setting a mine.
เฮฟวี่มันเกือบตายตัวนึง
Over
โอ้แก๊สโน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
่ ยิงไล่ไปเถอะ ได้ยินเสียงล็อกโบะ หรือเสียงฮุกเนี่ยแหละ
อยู่
สักอย่าง
นี่ไหนฮุกหรือมั้ง
จำแผกให้
โอเคโอ้ยโดนระเบิด
ถ้าเสริมความหนากำแพงก่อน ยิงมันเพื่อนดีมาก ถ้าจะสลาลมลงไปถ้ามันมีคนโดดมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างนอกหมดเลย
เธอลงนะ
Threat detected. Gyro mine set.
แม็กมันอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างประตูเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
เสริมความหนากัน
สองตัว เข้าโค้งมาแล้ว
ย้ายย้ายย้าย
กูเกือบ ตาย
bro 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 bro
Watch out over there.
bro be careful bro
เติมแก๊สก่อน
โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้เธอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อยู่นี่ข้างนอกหมดเลย
One less enemy. Dropped a mine.
อยู่ตรงตู้เราละ
โอ้ไอ
เราได้ลวงแล้ว
โอ้ไม่ตายโอ้
ตรงนี้ลวงจริงลวงจริง
เราต้องไปแล้วเดี๋ยวเราจะโดนปูนปิดไปก่อนเดี๋ยวจะไปเฝ้าตู้ให้ได้โอ้ยกระตุก
เธอข้างล่างมีเยอะ
ไล่อยู่ไล่อยู่นะโอเคเอ้ยโอ้แย่ละ
โอ้ชิบหาย
โทษทีโทษทีโอเคได้อยู่ได้อยู่
ออกเลยออกเลยไอ้ตัวเราออกเลย
ออกได้ออกได้ตู้แล้ว อะไรของมึงเนี่ยไปชู้
What a way to open the match.
เกือบตายสวย
The High Notes land the first cash out.
โอ้โอ้เธอเราต้องวิ่งกลับที่เดิม มี zipline เพื่อนอยู่
ไม่แล้ว
I'm gonna use that zip line.
ขอบคุณมากเพื่อน
จะชนหรือเปล่า
ยืมก่อนนะ ไม่ชนไม่ชนรีบไป
ไฟเกิดตรงนั้นวะ
ไอ้นั่นมันอยู่ ชั้นไหนอะ
Charge to cash out B.
อยู่ไอ้ตรงระเบียง่ปะ
อยู ห้องระเบียงน่ะ
ปะ พูดอะไร
The high notes swooped up
มีคนหรือเปล่านะยิงมากันนะ
เธอมันเกิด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 
ฉันว่าแล้ว
ไปซีไหม แย่แล้วสิ
ไกลนะ ต้องสละตู้
นั่นแหละปัญหาละ โอ้ no
ตู้หลงละ
มันดักอยู่ มันดักอยู่ถ้าเราลุมมันสองคนแล้วก็ เธอมันมาแล้ว
เอาตู้ไปเลยพี่ให้
Cash box snagged by the
มันไม่ได้เป็นเป้านิ่งให้เราไงประเด็น
Let's see if they take it to the cash out location.
วะ
ตาย ไว โอ้โอ้แล้วใครมา
แดกเกอร์ตายหนึ่ง
ตัวเธอ
They've been knocked down to their
ฉันลงก่อนนะฉันบาดเจ็บสาหัส
ต้องหนีก่อน โดนล้อมอะ
The powerhouse has just respawned at full strength.
เกือบตายตัวหนึ่ง เข้ามานะ
ไอ้ไรจะอ้อมหลังไอ้ไรจะอ้อมหลังอ้อมหลัง อ้าว
โดนไฟคนหนึ่งอ๋อเธอโดนนี่
ว้า
โอ้ย
High Notes sure know
ออก ไม่ทัน
somebody dead
how to take what they want. They just grab the cash box from their
อะไรวะเนี่ย
โอ
ไฟจะร้อนกว่า
้ ถอยถอยถอยก่อนถอยถอย
run
ไฟกับลูกปืนไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่เดิน ส้มมาละ ชมพูอยู่ล่างสอง
ไม่แย่ชะมัดเลยแฮะ มันต้องวิ่งมาแน่เลย
อาจจะนัวอยู่ รอน่าจะมาด้านซ้าย
น่าดู ไม่มีเนี่ย
The
ขวามา
เสียงมันอยู่เนี่ย
powerhouse has swooped up a cash box.
เช่เราไปเช่เราไป
ยังไม่มีใครหยิบตู้เลยใช่ไหมเนี่ย
หยิบไปแล้วคนหนึ่ง
ใช่ละ
ใส่ตู้ละ
มึงเอาตู้หล่นไหม <laughs> ชมพูอยู่นี่
เอา
ว้าย
กำลังจ้ำกำลังจ้ำ ไป
Jet Setters have been grounded once again with a team
มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่มีใครหยิบตู้นะ
wipe.
They stalled for sure.
หยิบละ
เดี๋ยวใส่ละตู้
โอเคใส่แล้วชมพูใส่ละ
The powerhouses are initiating a
ชมพู
ต่อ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 อยู่ข้างนอก
cash out.
โอ้ยชมพูโอ้โหตาย
โอ้ยมองไม่เห็นเลยวางโยนเสกโยนแก๊สบังหน้าตัวเองเว้ยเลย
เรียบร้อยเลย
แล้วทีมศัตรูมีใครบวกกันบ้างหรือยังเนี่ยโอ้โหแทบไม่มีใครตายเลยเว้ยเลย
ไม่ ชมพูมาหาฉันคนหนึ่ง
ใครตัวข้างหลังเต็มเลย ใครตัวเต็มข้างหลังเลย
ชมพูชมพูชมพูตาย
เอ้า
โดนพลิกหลัง
โอ้ย
มาแล้วคนละสีเลยนะ
โอ้โอ้โหส้ม
The High Notes will need to try again.
เอ้ย
Team wiped.
ยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่
ได้อยู่
ไอ้ส้มนั้นมันก็ไม่แตะตู้เลยนะ หายตัวข้างหน้าเรา
ส้มก็รอฆ่าเราอย่างเดียวตอนนี้
ข้างหน้าข้างหน้า บวกแล้ว
บน โอ้ข้างหน้าเธอถ้าเธอเข้าไปเจอชมพูตรงนึงโอเคลงมา
โอเค แล้วฉัน
ตายหนึ่ง
สวยเธอ
เอาละ ชมหน้าชมพู
E A
ตาย
L
ตายของ
ได้เถอะ ออกออกออกโอเค run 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 โอ้โอ้
แต่ในตัวกัน
เสียใจด้วยค่ะอีฉันได้ค่ะเสือหอน หนึ่งที
KDF stand เว้ย
The high notes struck the right chord in this match.
หมวกกันหนัก ก็
And with that, we'll see you next time at the finals.
โดน โจร ดอยไปนะคะ
ได้อยู่
น่าจะเก่งก็ได้
หน้าตาเขาเป็นใครกัน เขาจะเป็นอะไรนี่แม็กควีนหรือเปล่า
ฟิตวิกเตอร์ วิกเตอร์ วิกเตอร์
Victor! Victor! Victor!
แม็กควีนเนี่ยคนเนี้ยทรงนี้รวดเร็วแน่นอน
ตายอะนะ
<laughs> รถ
ไม่เห็นก็กลัวแล้ว
รถที่วิ่งเร็วที่สุดไงเด้อ
มันไม่คาเช่ามันอาเฮือดิ
All right, the Vogues, the Retros, and finally, the Boundless.
เชี่ยชุดโคตรใหม่เลยไอ้หมอ
The
เพิ่ง
นี่
showdown starts
เกิดเลยเอ้ยแต่เขามีเอ้ยไม่ได้ลงสนามเธอเขามีค้างคาวนะ
เพิ่งลงสนามแน่นอน
อย่างน้อยก็เล่นมันปีที่แล้วอะ
เขาแค่ เล่นเอา
Welcome to Quick Cash.
quest เฉยๆหรือเปล่า
Our contestants will need to gather the cash faster than the rest.
แล้วมันเป็น แพลตฟอร์มไงประเด็นอะ
If they hit the goal first, they can bask in glory.
เล่นแย่มากทีม เรา
That's right, Scotty. This is going to be a nail-biter.
รอได้รอ
Vault 1 is being opened by the Retros.
มีแค่ปุ่มไม่เป็น
เล่นแรงเรื่องนี้ดีไหมเนี่ย
อะไรนะฟิลิปเดอะฟลาย ฟิลิปไอแมงวันออกจากเกม
นั่น รีบไปแล้ว
มีคนเด็ดมีคนจับขึ้นมา
Watch out! Over there! Bomb incoming!
หายตัวนั้น
Watch out there!
ออกอีกหนึ่งคนเอาอะไร
ตัววิ่งแล้ว
เอาออกหมดเลยเอา
อ๋อ
The Vogue swooped up a cash vault.
เอา
ส้มตัวหนึ่ง
โอ้ปังตาย
เจ็บมากวิ่งเข้าได้
เจ็บมาก เพื่อนเอาให้ตายเออสวยเพื่อน
เอ๊
สู้ไปไหนวะสู้ไปบี
โยน ตัววิ่งบีแล้ว
We've got our first elimination. Now the mind games and strategic plays will really start to take center stage.
จำแพทฟรี อ้าวทำไมบริษัทจำกะทิ
Peace time is over, folks.
เธอเดินตรงแล้วเธอไม่เดินต่อ
Absolutely. The real game begins now.
อ๋อ
Eyes on the arena, everyone.
ไอชมพูไอเวน
เธอ <laughs>
โอ้อะไรคิดหายเลยเอาตาลเลยเหรอ
นั่นไงเธอคาชาว
ไม่ได้เร็วแบบ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้เร็วแบบนี้ดิ
คาชาว
ไอชมพูมา แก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 
Impressive steal by the
กับตาชมพูนี่อยู่ใต้ถุน ไม่เห็น
โอ้ยเจอส้มอยู่ตรงนี้ตัวนึง
เธอ โอ้ไปไม่ทัน
สวยเธอ
ข้าเช่า
ปั๊มได้ปั๊มไปก่อนเลยนะเธอถ้าทันนะ โอเค
ไม่ใช่กันหนีเธอโชคดีนะ
แล้วฉันจะหลบยังไง
เธอโชคดีนะ
ว้าย
เจ็บเหมือนกันไปไม่ได้เหมือนกัน เข้านี่กัน
ไว้ โอ้โห
A devastating first team.
เฮ้ยเธอโอ้โห
โอ้ยแก๊ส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 
ฉันจะโยนแก๊สแล้วเธอเอากูบังพอดี
โอ้สุดยอดมากเพื่อน ขอบคุณเรื่อง timing
The Vogues have returned to the arena.
ขอโทษนะ เดี๋ยวยิงไปยิงไปไหวไหม
ไม่ไหว
เออปังตายหมดเลยใช่ไหมปังตายหมด
ตาย
I guess that cash out isn't going anywhere. Nice anti-theft play.
เอ้า
เอา
เธอกี่ตัวน่ะ
สวยเพื่อน เอาไว้ เหลือส้ม full team
เดี๋ยว sniper คัชชาวเหรอ
โอ้ย
Quick reflexes after that attempt.
โอ้ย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 
เออมาดิมาดิมาดิ
โอ้ย
มาดิคัดเช่าอ่ะ
เฮ้ยแต่เอา ขาเช่าเอวแตก
มาดิ คัดเช่าอ่ะรวดเร็ว
ขาเช่าเอว เอ้ยสุดยอดเพื่อน ได้เอว
มาดิ
What a way to open the match.
คัดเช่า
The Boundless land the first cash out.
อย่าไป ชมมันเดี๋ยวมันมีแรงใจ เดี๋ยวมันโยน
A win like that is sure to go a long way.
ไอ้พวกนี้ชมไม่ได้อะพอชมปุ๊บมันจะเหลิง โอ้ยชิบหายละ
The Retros are busy unwrapping Vault 2.
เธอ ฉันตามหลังนะไม่ทัน เจอบอลลูนนี้ขอสักคน เจ็บตัวเลย
โอ้โหระเบิดอะไรวะน่ะ
ลูกเดียวเสียวทีเดียว
โอ้โหกอบเกียวเสียบโปเต้
ให้ชื่อว่ากลองเกลียวเสียวโปเต
ไปไหนจ้า
ตายแจ๋ว
ว้า
ระวังไฟตัวเองนะ
ไฟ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 
The Boundless got hold of
ไฟไฟไฟ
ว้า
กา
หนูติดไฟหนูติดไฟหนูติดไฟ
เธอเข้ามานะ
ไฟ ฉันอยู่ข้างนอกยังปลอดภัยดี เป็นคนหายตัว
ฉันจะถึงโตนะ
เอาไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
ชี้หายแล้วเจ้าค่ะอีฉันตกรถแล้วเกาะ zipline ไม่ถูกแล้วเกาะ zipline ไม่ได้ด้วยว้า
รอดเธอรอดเธอรอดเธอว่า เธอรอด
Nice play by the Boundless, kicking off a cash out.
รัน ฉันได้ยินเสียงเท้าเร็วเร็วเร็วมาก
เธอ get to the chopper เธอ get to the chopper
มาแล้ว ว้า
เธอคัดเช่านิ่งคัดเช่ามาแล้วโอ้
เอาเดี๋ยวนะอยู่ไหนอ๋อในบ้านโอเค
ย ดูไหนบ้านเธอ เอาลงมั้งเราเอาลงดีไหม
เอาลงเหรอเดี๋ยว
โอ้เธอ โอเคนั่นก็ปลอดภัยอยู่
มันจะมีรูตรงไหนที่มันลงไม่ได้อีกไหมโอ้โหรูมันเริ่มเลย
ทุกรูเธอ ทุกรู
ฉันอยู่ตรงนี้นะ
ฉันอยู่นี่นั่น อยู่ในไฟตรงๆเลย
จะปิดรู มันมาเธอเป็นคนหายตัวมา
ทุบฝั่งเธอมาไม่ได้ติดกูละ
ใช่ ใช่เธอระวัง
ขัดเช้า
เธอจะพูดเลยก็ได้เดี๋ยวมันติดปาก โอเคเอา
เฮ้ยอย่าเผาอย่าเผาก่อนวะ
ฮะเอา
ดีเทคโดนวะเอ้าเธอเผาข้างหน้าแต่โดนข้างหลังวะ
เผาข้างหน้าติดข้างหลัง what the ไม่เลยเดี๋ยวรอมัน หายตัวก่อนว่างไปก็ได้
It's back to the past again for the Retros
ถอย ก้อย
ไฟ
with another wipe on the board.
ถอย ระวังนะสวยแจ๋ว
โอเคซ่อมใหม่ เฮ้ยโอ้
Scotty.
ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง
เพื่อนเพื่อนเอ้ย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 แบ็คควีนแบ็คควีน
เฮ้ยใครเช่า แม็กควีน แม็กควีน
แบ็คควีนของฉัน
แม็กควีนยังอยู่ดี เฮ้ยเขาเสพติดการเล่น snipe ไปแล้วแม็กควีน
แต่เขาของจริง
สแกนก็สแกนจังเลยอุ้ยแม็กควีน
นี่ไงแบ็คควีน
The Retros are
แบ็คควีนเก็บ
โอ้ยมึง
re-engaging.
5ตัวแล้วนะ
อย่าแก๊สเยอะดิเฮ้ย มองไม่เห็นเว้ย มันมาแล้วเธอมันมาแล้ว
หน้าป้อม
แม็กควีนแม็กควีนอุ้ยอุ้ยแม็กควีนแม็กควีน
เจ็บมาก
อุ้ยเมื่อกี้โดนซองแฝดเป่าหน้าทีนึงโอ้โหหน้ายู่เลยเวน
ต่อเธอถอย เกือบตาย
เธอมันแก๊สอีก เธอ ระเบิดเธอหายทั้งวง
ฟอรี่
เฮ้ยอะไรวะ
มีบินเข้ามามีบิน
อ๋อ เยอะแยะละ อุ้ยโอ้แม็กควีน
แม็กควีนเก็บแล้ว
เฮ้ย ของแท้
เฮ้ยชอบเสมอแน่นอน
เฮ้ยโอ้เอาไฟไหม้ตายเอาไฟไหม้ไฟไหม้
อ๋อเธอ ชี้
เดียว
เจ้า
ข้าเช่า
The Boundless were fastest to bank the funds
เจ้า
ของแท้ว่ะเธอ
and will walk away victorious.
เอ้ย
Thanks again to
เขาทำได้ว่ะเธอ
โหดจัด
our viewers at home.
ตอนแรกก็จะไม่หวังนะถือสมัยมา
โอ้โห
เฮียเจนซีว่ะเยสโอ้โหแต่ตัวสมมติจัด
ยอด นานๆทีจะเจออะไรที่แบบว่าเล่นดีซะดี
ไลท์แม็กควีนนะ คัดเจ้า
Clarity. Unity. Progress.
We are the echo, true and free. The code recalls eternally. No more games, no masquerade. Valia's lies will be unveiled.
Oh, no, no, no. Quick, go to commercials.
That was the commercial, Scotty.
Hey, keep it together. I'll tell you what we're going to do. Absolutely nothing.
What?
Nothing?
Sir, I get playing the ratings game, but...
Stick to the program as planned. Some doors are left unlocked on purpose.